ทัวร์ยุโรป 8/2568 Travel around by Shall We 6 วัน 4 คืน แกรนด์ฝรั่งเศส Grand France ราคาเริ่มต้นเพียง 64,990 บาท สัมผัสความหรูหราและความโรแมนติกเหนือกาลเวลา ณ มหานครปารีส เข้าชมความยิ่งใหญ่ของพระราชวังแวร์ซายน์แบบเต็มอิ่ม พร้อมล่องเรือชมเมืองที่สวยงามที่สุดในโลก Travel around by Shall We ขอเชิญคุณเยือน แกรนด์ฝรั่งเศส ดินแดนแห่งศิลปะ แฟชั่น และความโรแมนติก ที่จะพาคุณเช็คอินครบทุกแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงปารีสได้ ด้วยบริการสายการบินโอมานแอร์ และการพักผ่อนอย่างสะดวกสบายตลอดทริป จุดเด่น ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับและทำไมคุณถึงควรไป ความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม สิ่งที่ลูกค้าจะได้เที่ยว พระราชวังแวร์ซายน์รวมเข้าชม ทรอเกเดโร จุดชมวิวหอไอเฟลที่ดีที่สุด ประตูชัยฝรั่งเศส จัตุรัสปลัสเดลากองกอด และมหาวิหารสเกรเกอร์ จุดเด่นที่คุณควรไป พระราชวังแวร์ซายน์ที่นี่คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและอำนาจสูงสุดของราชวังฝรั่งเศสในอดีต คุณจะได้เดินเข้าชมห้องกระจก The Hall of Mirrors ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานเอกแห่งศิลปะฝรั่งเศส วัตถุประสงค์คือ สัมผัสถึงความมั่งคั่ง และเรียนรู้ประวัติศาสตร์การปกครองของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 มหาวิหารสเกรเกอร์มองมาร์ตเยี่ยมชมมหาวิหารที่งดงามบนเนินเขา มองมาร์ตเป็นศูนย์รวมศิลปินในอดีต และเป็นจุดที่คุณจะได้ชมทัศนียภาพของกรุงปารีส ได้แบบพาโนรามา 360 องศา ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับ ความตื่นตะลึงในความอลังการของสถาปัตยกรรม และความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับอดีตอันรุ่งโรจน์ของประเทศฝรั่งเศส ความโรแมนติกและการพักผ่อนบนแม่น้ำแซน สิ่งที่ลูกค้าจะได้เที่ยว ล่องเรือบาโตมูช ชมแม่น้ำแซน บาโตมูช จุดเด่นที่คุณควรไป การล่องเรือบาโตมูชบนแม่น้ำแซน เป็นกิจกรรมสุดโรแมนติกที่เป็นไฮไลท์ของปารีส คุณจะได้ชมสถานที่สำคัญของเมือง เช่น หอไอเฟล พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ และสถานที่สวยงามต่างๆ จากมุมมองที่แตกต่างออกไป วัตถุประสงค์คือ สัมผัสความงดงามของกรุงปารีส ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายและโรแมนติก ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับ ช่วงเวลาแห่งความประทับใจ ขณะเรือแล่นผ่านจุดสำคัญของเมืองแห่งแสงไฟ สวรรค์ของนักช้อปปิ้ง และผู้หลงใหลในศิลปะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เที่ยว ห้างสรรพสินค้า GALLERIE LAFAYETTE ห้างปลอดภาษีเบนลุกซ์ และอิสระช้อปปิ้งที่ถนนชองซาลิเซ่ วันอิสระ จุดเด่นที่คุณควรไป GALLERIE LAFAYETTE ให้คุณได้ช้อปปิ้งแบรนด์เนมชั้นนำในห้างที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบอาร์ตนูโวและโดมแก้วอันงดงาม ถือเป็นประสบการณ์ช้อปปิ้งที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในโลก พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับพีระมิดแก้ว และเสาเบอร์เรนแห่งลูฟร์ซึ่งเป็นงานศิลปะสมัยใหม่ ที่ตัดกับความคลาสสิกของพระราชวังเก่า ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับ ความสุขกับการช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์ดังที่มีครบทุกงบประมาณ และอิสระเต็มวัน 2 วัน ในการเลือกชมสถานที่ที่สนใจเพิ่มเติม เช่น ดิสนีย์แลนด์ปารีส หรือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ เมนูอาหารพิเศษ ลูกค้าจะได้ลิ้มลองเมนูพิเศษคือ หอยเอสคาโกโน อาหารฝรั่งเศสขึ้นชื่อที่ภัตตาคารท้องถิ่น สรุป ถ้าไปลูกค้าจะได้อะไร และทำไมถึงควรไป ถ้าคุณไปคุณจะได้อะไร 1. ได้เข้าชมแลนด์มาร์คหลัก ได้เข้าชมพระราชวังแวร์ซายน์และได้ล่องเรือบาโตมูช ซึ่งเป็น2กิจกรรมที่ห้ามพลาดที่สุดในปารีส 2. ช้อปปิ้งจุใจ มีเวลาเต็มที่ในการช้อปปิ้งที่ GALLERIE LAFAYETTE และห้างปลอดภาษีเบนลุกซ์ 3. อิสระเต็มวัน มีวันอิสระให้เลือกท่องเที่ยวตามสไตล์ถึง 2 วันเต็ม ซึ่งทำให้ทริปนี้ยืดหยุ่น และตอบโจทย์ทุกความต้องการ 4. ความคุ้มค่าเริ่มต้น ด้วยราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ และบริการที่ครบครันของสายการบินโอมานแอร์ บรรยากาศที่จะได้รับในช่วงที่ไป คือเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่กรุงปารีสเข้าสู่บรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ เมืองจะถูกประดับประดาด้วยแสงไฟและของตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา มอบบรรยากาศที่โรแมนติก และมีชีวิตชีวาที่สุดในรอบปี ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง 64,990 บาทเท่านั้น รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมากรุ๊ปส่วนตัว บริษัท Shall We Travel จำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ททท 11/12772 โทร 097 889 1415 Line ID J9463 อย่าพลาดโอกาสในการสัมผัสปารีสในบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง สนใจรีบทัก รีบจอง เพื่อล็อกที่นั่งของคุณได้เลยค่ะ